สวัสดีครับผมก็อยู่ในเกมที่เรารักกันเหมือนเดิมนะครับคลิปนี้ผมก็จะมาแต่งบอดี้ลำตัวแน่นๆให้เพื่อนๆดูนะครับผมปัจจุบันนี้นะครับผมผมไม่รู้หรอกนะครับว่ามันแต่งได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับผมอันนี้ก็คือผมก็จะมาแต่งเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับอันนี้คือไม่ได้ใส่ emblem อะไรเลยนะครับเพื่อนๆยังเป็นศูนย์หมดทุกอันนะครับผมมาเดี๋ยวผมก็จะเข้ามาที่ emblem แล้วก็ใส่ emblem ให้เพื่อนๆนะครับผมก็ใส่เป็นของโฮโลแกรมนะครับผม tier สองนะครับผม ถ้าไปยืนข้างหน้านะครับผมเพื่อนๆก็จะได้ สิบหกเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เลยนะครับผมเพื่อนๆเนี่ย ก็จะประมาณนี้นะ ต่อไปก็เป็นอ่าพวกชุดละกันนะครับผมอันนี้คือผมจะแต่งให้เพื่อนๆดูเฉยๆนะครับผมเพื่อนถ้าเรากดกดกดไปเลยมันจะติดบั๊กนะครับผมเนี่ย ผมก็จะใส่ประมาณนี้นะเนี่ยกดให้เพื่อนๆดูนะครับผมบอดี้ลำตัวนะครับผมก็จะบวกแค่หนึ่งประมาณนี้นะครับผมต่อไปก็เป็นโซนอ่ารองเท้านะครับผมก็จะใส่เป็นของ Go Panther นะครับผมเนี่ยถ้าวัดกับอันนี้ก็แตกต่างกันมากครับผม นี่นะครับผมก็จะบวกประมาณนี้เลยนะ ก็รองเท้าก็เป็นของแพลตินัมนะครับผมก็คือแบบสูงสุดแล้ว เนี่ยครับผมกดให้ดูก็อยู่ประมาณนี้นะครับผมเพื่อน ต่อไปก็เป็นโซนของกางเกงนะครับผมกางเกงก็ต้องเป็นแพลตินัมอยู่แล้วนะครับผมเนี่ยถ้าอยากดูเดี๋ยวผมก็จะกดให้ดูนะครับผมประมาณนี้นะครับผม แพลตินัมสูงสุดอยู่แล้วแล้วก็ซองปืนพกอันนี้นะครับผม แล้วก็ตุ๊กตาทองนะครับผมเนี่ยเพื่อนบอกเลยนะครับผมตัว พี เอส ยู นี่แพงมากนะครับผมเนี่ยก็ ถุงมือก็ต้องเป็นของแพลตินัมอยู่แล้วนะครับผมก็จะสูงสุดแล้วนะครับผมของแพลตินัมแล้วก็เสื้อนะครับผมโซนบอดี้ลำตัวที่เราจะมาทำนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะกด ตัวที่มันทับได้นะครับผมของ Go Panther เนี่ยก็จะบวกแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะครับผมบอดี้ลำตัวนะครับผมของถาวร ต่อเราจะมาใส่เป็นของเสือส้มนะครับอันนี้ก็คือบวกบอดี้ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ส่วนลายนี้ก็แค่สิบนะครับผม แมนยูอาร์โนนี่ก็จะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าใส่ทับกันไปนะครับผมก็จะเป็น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แต่สิ่งที่เราขาดไปไม่ได้ก็คืออันนี้นะครับผมวิทยุนะครับผมเรดิโอติดหลังก็จะบวก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ส่วนอ่าโม่งนะครับผมจะเรียกอย่างนี้เลยนะครับผมก็ต้องเป็นของแพลตินัมอยู่แล้วนะครับผมเพื่อนๆบอกเลยของตัว พี เอส ยู นี่คือมีแต่ของแพงๆครับผมไม่รู้ว่าแพงเพราะอะไรนะครับผมแพงจัดครับผมนะก็ถ้าเป็นส่วนหมวกก็คือแพลตินัมอยู่แล้วนะครับผมเนี่ย ต่อไปก็เป็นของหูกระต่ายนะครับผมก็จะบวกประมาณนี้เลยนะ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเพื่อนๆนะ เดี๋ยวผมก็จะกดให้เพื่อนๆดูแบบว่าแบบเต็มสูบเลยนะ ย้ำก่อนนะครับผมเพื่อนๆถ้ากดไปแบบผมเนี่ยมันจะติดบั๊กนะ คือไปเล่นก็โดนแป๊บๆก็เรียบร้อยนะครับผมก็ไปแต่งกันใหม่นะเพราะว่าผมก็ได้ทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมแต่งไม่บั๊กยังไงนะครับผมอันนี้ ก็ใส่เป็นของ อ่า Go Panther นะผมแล้วก็ Go Stop นะครับผมผู้ปิด Go Stop นะครับผมใส่ไปครับผมแล้วก็ส่วนรองเท้าก็ของเป็น Go Panther นะครับผมเนี่ยสีทองแล้วก็ รองเท้าแพลตินัมนะครับผมเพื่อนๆ แล้วก็กางเกงนะครับผม กางเกงก็เป็นแพลตินัมอยู่แล้วนะครับผมเนี่ยใส่ซองเป็นพกแล้วก็ Go Panther ตุ๊กตาทองนะครับผมแล้วก็ กางเกงแพลตินัมนะครับผม มาครับผมประมาณนี้แล้วก็ ก็ต้องเป็นถุงมือ แพลตินัมนะครับผมอย่างที่ผมกดให้ดูแรกๆนะครับผมแล้วก็ นี่นะครับผมใส่เรดิโอไปก่อนนะกระเป๋าหลังตรงนี้นะครับผมบวก สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แมนยูอาร์โนนี่จะบวก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ เสือส้มนี้ก็เป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้แล้วนะ นะครับผมแล้วก็เป็นมงแพทนะครับผมมงแพทนี่ก็จะบวกประมาณสี่ใช่ไหมประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ หูกระต่ายนะครับผมบวก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ หน้ากากแพทนะครับผมเนี่ยเป็นของที่ชิ้นสุดท้ายแล้วนะย้ำก่อนนะครับผมถ้าแต่งแบบผมเนี่ยติดบั๊กแน่นอนไปเล่นก็คือโดนยิงแป๊บๆนะครับผมเนี่ย ก็จะอยู่ที่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมขาดแค่แว่นตาแว่นตามันก็ไม่ได้บวกนะครับผมถ้าเราไปใส่หน้ากากก็อาจจะบวกนะ คืออาจ อาจจะได้นะครับผมแต่ว่าผมไม่ได้ซื้อมานะครับผมประมาณนี้นะ เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะยืนข้างหน้าให้เพื่อนๆดูนะครับผม ก็จะสูงสุดสำหรับผมที่ทำได้ตอนนี้ก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอันนี้ก็คือตัวของเสี่ยแบงค์นะครับผมเนี่ยก็แบบของแพลตินัมเต็มลำนะครับผมเต็มทุกอันทุกทุกจุดนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้หน่อยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับ